สวัสดีแฟนรายการส่องทะลุฟ้านะคะ มาพบกับรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าค่ะ อาจารย์ขุนทองคะอาจารย์ขุนทองกำลังไลฟ์สดเลยนะคะ มีแฟนคลับ นะคะ ก็เป็นอาจารย์ที่ความรู้แน่นนะคะ ในเรื่องของยิปซีนะคะ เป็นผู้ที่นำยิปซีเข้ามาในประเทศไทยด้วย ใช่ไหมคะอาจารย์
ผมเป็นคนเขียนตำราไพ่ยิปซีคนแรกของประเทศไทยครับ
ค่ะก็เราจะ มาต่อกันที่ราศีพฤษภกันนะคะ ก็ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็เป็นชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็ อัญมณีก็คือพลอยสีฟ้า สีประจำตัวที่ดีก็คือสีฟ้านั่นเองนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามา
ราศีพฤษภนะฮะคือท่านที่เกิดระหว่าง
เริ่มเลย
22 เมษายนถึง 21 พฤษภาคมเราจะให้คุณมุก
ค่ะ
สาวสุพรรณ
สวัสดีค่ะ มาเริ่มเลยค่ะ
เลือกมา5ใบฮะสำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ เอาละครับนี่เป็นคำทำนายประจำเดือนพฤศจิกาของชาวราศีพฤษภนะครับใบที่1ก็เป็นหูเนี่ย
การงานค่ะ
อันนี้ถ้าพูดกันตรงๆเลยนะไอ้ไพ่ถูกให้ออกจากงานเนี่ย มันคือ9ดาบ10ดาบ ซึ่งถ้าท่านตามฟังที่ผมดูดวงเมืองไปแล้วเนี่ยผมก็บอกแล้วว่ากันยาตุลามันขึ้น9ดาบ10ดาบคือมีแต่คนโดนให้ออกจากงานโดนเลย์ออฟอ่ะ แล้วเนี่ยชาวราศีพฤษภก็ เนี่ยคือไพ่ถูกให้ออกจากงานเลย9ดาบ
ค่ะ ก็ให้ระมัดระวังดีกว่านะคะ
คือเดือน
ค่ะ
มันจะมี
แล้วก็มาลุ้นการเงินให้กับชาวราศีพฤษภดีกว่าค่ะ ว้าว
ตัวนี้เป็นชารอตนะ
ค่ะ
มันคือไพ่ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมันคือเราอะ
ค่ะ
ต้องเปิดให้ ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยว
ค่ะ
แล้วคนที่อยากมาประเทศไทยมากที่สุดก็คือจีนนั่นเองเพราะว่าตั้งแต่มีโควิดเนี่ยทุกประเทศเนี่ยนะก็ปิดคือไม่ให้คนออก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่รับคนเข้าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ
ค่ะ แล้วถ้าเป็นชาวประจำราศีพฤษภอะค่ะ เจอไพ่อันเนี้ยขึ้นมาอาจจะได้เงินทางต่างชาติ ต่างประเทศต่างส่งมาได้ไหมคะ
ก็คือเราต้องยอมรับความจริงว่าประเทศไทยอ่ะรายได้ส่วนใหญ่มาจากการท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วพอเราปิดประเทศปุ๊บมันไม่มีนักท่องเที่ยวอ่ะพ่อค้าแม่ค้าก็เดี้ยงตายกันเป็นแถบอ่ะเอาแบบระดับบ้านๆเลยแบบจตุจักรเนี่ยคือไม่มีที่ไหนจะถูกกันนี้เสื้อผ้าเนี่ยตัวละ100หมดอ่ะ
อืม ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
อันไหนไม่ดีมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทัวร์จีนมาเยอะๆเนี่ยร้านนวดเท้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อืม
ตอนเนี้ยจตุจักรเนี่ยเหลือแต่ช่องวงนอกข้างในนะว่างเป็นแถบ
ค่ะ
เราต่างชาติ เท่าที่ทราบข่าวรู้สึกว่า เนี่ยตุลาเนี่ยนะก็จะเริ่มมีต่างชาติไม่มีใครคนจีนนี่แหละ
ค่ะ
หิวทุเรียนแย่ละ
ก็คือรอเงิน
งั้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย มาแน่ๆคือเรามีต่างชาติมาไม่นับจีนหรอกเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ต่างประเทศเนี่ยทางยุโรปเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยมันหนีมาเมืองไทยกันมันเจอซันชายที่บ้านเราอ่ะมันเป็นช่วงทัวร์
ค่ะ
season ของทางยุโรปเขาจะมากัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยเตรียมมีข่าวดีเลยก็คือการเงินเนี่ยอาจจะได้เงินจากต่างประเทศต่างชาติคนชาวต่างชาติหรือได้ทำธุรกิจท่องเที่ยวหรือว่าตอนนี้ค่ะใครอยากจะติดต่อการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในของชาวต่างชาติหรือต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนั่นเองนะคะและก็มาเรื่องของความรักค่ะ
ธุรกิจท่องเที่ยวแหละ ความรักได้9เหรียญ ก็คือถ้า9เหรียญนั่นคือไพ่เศรษฐีถ้าคุณรวยอ่ะคุณก็มีความรักได้
ค่ะ
เชื่อคุณถังแตก แฟนคุณก็ทิ้งคุณแล้วแหละง่ายๆอย่างนั้นเลย
ค่ะแล้วถ้าขึ้น9เหรียญขึ้นมาในเรื่องของความรักนี่หมายถึงอะไรคะ
ไม่ถึงคุณรวยไง
อ๋อ
คุณขับเบนซ์เนี่ย
เป็นไพ่เงินขึ้น
เหมือนเบนซ์ที่จอดอยู่หน้าออฟฟิศอาจารย์บุญเนี่ย แต่จะไม่มีเบนซ์สาวก็ไม่แล
<laughs> ค่ะ
มันต้องอย่างนั้นแหละ มีเงินก็จะมีความรักเงินหมดสาวก็ทิ้งเพราะฉะนั้นชาวพฤษภ ไปซื้อเบนซ์ซะรับรอง
อ๋อ
ได้แฟนแน่
ความรักเนี่ยขึ้น9เหรียญนะคะก็คือว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าเศรษฐีอะไรนะคะ
เศรษฐินี
ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือจะมี เงิน
คือผู้หญิงชาวพฤษภอะรวยแน่
ได้เงิน ค่ะ
ก็แต่ รวยเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความรัก
ค่ะ
คุณยิ่งรวยคุณจะไปคบคนจนกว่าเหรอ
ค่ะ
คุณก็ต้องคบคนรวยกว่าแล้วคนรวยกว่าเขาก็มีสิทธิ์เลือกผู้ชายที่รวยกว่าผู้หญิงผู้หญิงชาวพฤษภมีตังแต่เก้าเหรียญมันหมายถึงแม่ไม้
ค่ะ อ๋อ หรืออาจจะไปได้เงินจากคนรักหรือเพศตรงข้ามเงี้ยได้ไหมคะได้ของกำนันได้เงิน9เหรียญนะคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ได้ทายแบบนั้น ถ้าเป็นสาวพฤษภหมายถึงว่าเขามีกิจการส่วนตัวเขารวยแล้วเขา รวยแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องมีแฟนนะเพราะผู้หญิงส่วนหนึ่งอยากได้แฟนรวยเพื่อตัวเองจะได้สบาย
ค่ะ อืม
เนี่ยแต่ถ้าผู้หญิงถ้าเขารวยแล้ว เขาก็ต้องหาคนที่รวยกว่า ซึ่งก็หายาก
ค่ะ
นั่นก็คือสำหรับผู้หญิงชาวพฤษภคือคุณมีเจ้าของกิจการคุณมีเงินทองใช้ไม่เดือดร้อนแต่คุณ
เป็นความรักในเรื่องของเงินทองของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่
ต่อมาในเรื่องของ สุขภาพค่ะ
สุขภาพได้ Page of Cups แปลว่าสุขสบายกินอาหาร อ้วนอ่ะอ้วนเป็นไม่อุดมสมบูรณ์อ่ะเด็กถ้วยก็คือชาวพฤษภอ่ะ
เด็กถ้วย
มีอย่างน้อยอ่ะงานจะดีเงินจะฝืดแต่เรื่องกินพฤษภจะไม่มีวันอดคือจะ
ค่ะ
จะต้องท้องอิ่มอ่ะราศีพฤษภราศีบัวเนี่ยคุณจะเห็นวัวเนี่ยมันก็จะเคี้ยวกินหญ้าตลอดเวลาหรือไม่ก็นั่งอยู่ในร่มมันจะไม่ค่อยทำงานหนักหรอกเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จะตกงานหรือจะมีเงินหรือจะไม่มีเงินหรือจะมีความรักหรือไม่ชาวพฤษภจะไม่ยอมอด
อืมค่ะ
คือ เรื่องของกินรับรองไปหาเพื่อนชาวพฤษภมีของกินเลี้ยงดูคุณตลอดเวลา
ค่ะแล้วก็มาใบสุดท้ายมาลุ้นให้กับโชคลาภค่ะ
หนึ่งดาบหมายถึงว่าคุณต้องเหนื่อยต้องเอางานต้องทุ่มเทกับการงานเพื่อให้ได้เงินมาชาวพฤษภจะไม่ชอบเสี่ยงโชคหรือแทงหวยหรือเล่นการพนัน
นะ ค่ะ ค่ะ
มาจาก ความสามารถตัวเอง
ก็คือโชคลาภเราอาจจะได้มาจากเรื่องของการงานนั่นเองใช่ไหมคะ
นะชาวพฤษภจะไม่เสี่ยง โชคจะไม่ซื้อหวย ทำแต่งานไปซื้อปฏิทินของอาจารย์บุญน่ะ
ปฏิทินของเรานะคะ
นะเพราะแกจะบอกหวย
ค่ะ
ตลอดทั้งปีเลยทุกงวดเลย
เล่มใหม่เราก็เปิดสั่งจองแล้วนะคะก็แอด ID Line ไปได้ตามนี้เลยนะคะหรือว่าโทรมาที่รายการเรานะคะไม่ว่าจะดูไพ่ยิปซีกระจ่างขุนทองหรือว่าติดต่ออะไรก็แล้วแต่นะคะที่ 094-8080-999 ค่ะ
งั้นราศีที่ขยันทำงานอึดสุดมีสองราศีคือราศีมังกรกับราศีพฤษภ
อ๋อค่ะ
คือมาจากตัวเขาเองมาจากน้ำพักน้ำแรงเขาเองหนึ่งดาบคืออย่างนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีพฤษภกันเลยนะคะค่ะก็ชาวราศีพฤษภนะคะในเรื่องของการงานเนี่ยให้ระวังเรื่องของการตกงานนะคะก็คือใครที่มีงานอยู่แล้วเนี่ยก็เหมือนกับชาวราศีเมษเลยก็คือให้อดทนแล้วก็ผ่านตรงนี้ไปได้นะคะถ้าเรามีปัญหาเพื่อนร่วมงานนะคะให้เราผ่านตรงนี้ไปได้สำเร็จละกันนะคะใจช่วยชาวราศีพฤษภค่ะอันนี้นะคะเป็นไพ่ของการเงินนะคะการเงินจะได้จากการ ต่างชาตินั่นเองให้เน้นเรื่องของการท่องเที่ยว
คนที่อยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวอะ
การติดต่อกับ
ทำทัวร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะการติดต่อกับชาวต่างชาตินั่นเองนะคะก็จะดีนะคะในเรื่องของการเงินแล้วก็มาเรื่องของความรักนั่นเองนะคะความรักจะมาจาก ชาวราศีพฤษภเนี่ยให้เป็นผู้หญิงก็คือจะมีเงิน
ถ้าเป็นผู้หญิงชาวพฤษภหมายถึงว่าเขามีค้าขายเขามีฐานะเขาร่ำรวยเป็นไพ่เศรษฐีนี
ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นความรักที่มาจากสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วนั่นเองนะคะ
คือเขาอาจจะไม่มีแฟนแต่เขาร่ำรวย
ใช่ค่ะ
สำหรับผู้หญิงพฤษภนะครับ
ค่ะแล้วก็มาเรื่องของ สุขภาพค่ะสุขภาพแบบเด็กๆแบบกินอิ่มนอนหลับอ้วนสบาย
คือสุขไม่มีป่วยอ่ะคือสุขสมบูรณ์นะมีกินอ่ะ
ค่ะแล้วก็ที่อาจารย์ขุนทองได้บอกนะคะท่านใดที่อยากจะมีของกินเนี่ยหรือ
มีเพื่อนชาวพฤษภ
อยากให้มีคนไปหาชาวพฤษภได้เลยนะคะ
ไม่เคยขายของกิน
ค่ะแล้วก็สุดท้ายของเราคือโชคลาภโชคลาภเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยก็จะ ไปในเรื่องมุ่งเน้นในเรื่องของงานมากกว่า
เขาไม่มาเพ้อฝันกับการเสี่ยงโชคเขาจะ
ขยัน ค่ะ
ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงเขาเอง
ทำงานเพราะฉะนั้นนะคะชาวราศีพฤษภเนี่ยมีงานใหม่ๆหรือในเรื่องของงานทุ่มเทได้เลยนะคะจะเป็นโชคลาภให้กับเรานั่นเองนะคะ
เขาขยันทำงานนะว่างั้นเถอะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของชาวราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะสวัสดีค่ะ